ล่าสุดจูโด้นะครับผม เอาจานข้าวนะครับผมไปนั่งกินข้างในครับ ดู นี่ คาบไปเองแล้วไปนั่งกินข้างในนะครับผม โอ้โหจูโด้ เท่มาก อิ่มไหม คาบเข้าไปเองครับไปนั่งกินข้างใน นั่งกินข้างในเนี่ยในกล่องบ้านเขาเนี่ย คาบละคาบละจะเอาไปไหนเนี่ย จะเอาไปไหนจูโด้ <laughs> โอเคครับผม